ดูฟ้าหลังฝนตกค่ะเพื่อนๆ ฟ้าหลังฝนตกนะคะเนี่ย ดูเลยค่ะ ฟ้าหลังฝนตก ดูเลยค่ะ ฟ้าหลังฝน ฟ้าหลังฝนดูเลย เป็นยังไงเพื่อนๆ ชมฟ้าหลังฝนนะคะเนี่ย ดูเลยดูเลย นี่ค่ะ ดูเลยค่ะ ฟ้าหลังฝนนะคะ เพื่อนๆจ๋า ดูเลยค่ะ เหมือน เหมือนรูปอะไรคะ เหมือน เหมือนรูปอะไรคะ ท้องฟ้า ดูเลยค่ะ ดูเลยค่ะ เพื่อนๆ ท้องฟ้า ดูอ่อนโยนและก็น่ากลัวอยู่ในในตัวของเขาเนาะ ดูเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่พร เออ ดูเลยค่ะ โอ้ มีเสียงฟ้าร้องอยู่นะคะเพื่อนๆจ๋า ยังมีเสียงฟ้าร้องอยู่ค่ะ ยังมีเสียงฟ้าร้องอยู่ เสียงฟ้าร้องยังเล็ดลอดมาอยู่ค่ะเพื่อนๆ เสียงฟ้าร้องยัง เล็ดลอดมาอยู่เลยค่ะ ตกอย่างแรงเลยเมื่อกี้นี้นะตกอย่างแรงเลยค่ะเพื่อนๆ ตกแหตกแรงมาก น้ำท่วมถนนเลย ตอนฝนตกค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้หยุดหยุดไปแล้ว ฝนตกฝนหยุดไปแล้วค่ะเพื่อนๆ ดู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  แม่พรถ่าย มุมนี้ให้เพื่อนๆดู ยังไงคะ เพื่อนๆ ดูเลยค่ะ ได้ยินเสียงฟ้าร้องไหมคะเพื่อนๆ ซ้ำนี่ละจ้า